ดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคนค่ะ อยู่กับช่องตองอูลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่นางตองอูกะมาเก็บบรรยากาศด้านหลังเวที ด้านหน้าเวที ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากพวกเฮาซ้อมแล้วก็มาตั้งแต่มื้อเว็นนี่เนาะ เอา ทางนี้เตรียมตัวแล้ว สวัสดีน้องปันปัน <laughs> เตรียมพร้อมแล้ว สวัสดีแคนดี้ลูกสาว สวัสดีค่ะ
น้องอยู่ไหน
<laughs> ฝนตกลัดแล้ว เขาฮู้ว่าแม่ฝนมา ฝนตกลัด ฝนตกลัดทางแล้ว ฝนตกลัดเลยพี่น้อง โอเคค่ะ ฝนตกอีกแล้วนะคะ ลมพัดสวยๆ พวก บรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำนะคะ เสร็จจากการซ้อมนะคะ มื้ออื่นพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันในกลุ่มปิดนะคะ ไลฟ์สดทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ พ้อกันเด้อค่ะพี่น้อง เจอกันนะคะ ฝนตกลัดแล้ว แม่ฝนมาเนาะ เขาฮู้จักว่าแม่ฝนมาท้อนกัน
ทางมาย่านเนาะ
<laughs> เป็นตานอนหลับดีฮ้ายเนาะสุ แคนดี้ไปกับไผ อ๋อ เอารถหยังมาบ่เนี่ย
เอารถเก๋งมา
อ๋อ เอาละ แล้วชมพู่ไปใส่ อ๋อ ชมพู่ขับรถมาคนเดียว
เอากันเนาะ เอาที่เหลือ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นครูเอนะคะ
ครูเอ ศิลปินแดนเซอร์ที่จะสอนต่อ เปิดจากเมื่อกี้ก็ได้ เปิดจากในเพจก็ได้ เดี๋ยวให้เปิดจากในเพจที่เราซ้อมเมื่อกี้นี่ ให้ดนตรีเปิดจากในเพจเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวให้เขาเปิดให้จากในเพจนะครับ ที่เราถ่ายทอดสดไปเมื่อกี้นี่ ไม่จะซ้อมแล้วแต่นะ แล้วแต่คือถ้าจะซ้อม
<laughs> สะออนชุดกันฝนเนาะ <laughs> เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์
ค่ะ มื้อวาน มื้อก่อนเจอมาแล้ว
เจอมาแล้วแม่นบ่ มื้อนั้นเห็นอันฝนตกแฮงสาดเข้ามาเลยแม่นบ่
ตกแฮง แต่ว่ามื้อนี้มันอาจจะแฮง ชัดเจนใส่ เดี๋ยวไปนำนะ เอาอย่ามา อยู่ในกระเป๋า กลับเลย ฮะ คิดถึงป่นกบ
<laughs> คิดถึงป่นกบว่าซั่น ของแซ่บนะ สิไปคิดถึงได้จั่งใด
สิไปนี่ ไปโลตัส
เลิก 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 เลิกซ้อม <laughs> กลับบ้านแล้วพี่น้อง เก็บของ เก็บของ ฝนตก
สวัสดีป้าตองอูค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีป้าอู
แม่กลับก่อนนะคะ
จ้า เอา กลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว เขาเก็บแล้ว
เอา โอเค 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 บ๊ายบาย นอนหลับฝันดี
ก็เห็นผู้ใดลงไปเก็บ กูซื้อมาทุกสีเลย ทั้งม่วงน้ำเงินซื้อมาทุกสีเลย ทางบ้านหนูนี่เลยเนาะ สองสีเลยจ้า
ยังไงนิรมนเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ ปวดส้นเท้ามากเลยค่ะทุกคนค่ะ
จ้า มาเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะพี่น้อง โบวัชรากะมา นิรมนกะมา มาฮอดตองอู
มาอยู่ติ
มาแล้วเนาะ บ่มาจังใด ชมพู่หวัดดีลูก
ปันไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เดี๋ยวรอกลับกัน
เดี๋ยวค่อยกลับ ให้ฝนซาก่อน มันถืกฝนนะ มันสิบ่สำบาย ให้ฝนซาก่อนลูก โอ๊ย ด้านนอกฝนตกเด้อค่ะพี่น้อง ฝนตกก็เลยหยุดซ้อมไว้ก่อนนะคะ
พี่เป็นปันกลับแล้วใช่ไหม กลับแล้ว เดี๋ยวเราหัวเลย หาเก้าอี้มานั่งแม่ หุ่นลากเก้าอี้มานั่ง ไม่ใครนั่ง บ่มีแบวมาเลย ถ้าหนูยืนอยู่ตรงนี้มันก็จะมีคนนั่ง
อยากเปิดค่ะ โอเคนะพี่ต้นตามนั้นแหละ
6 โมงเย็นต้องเสร็จนะทุกอย่างนะ เข้าใจไหม 6 โมงเย็นพวกมึงต้องเสร็จนะนักร้องอ่ะ
เออไปเลย
อุ้ยเขาหามใกล้กัน
แม่นบอก
Social distancing
ต้องแล้วก่อน6 โมงแล้ว
ก็เป็นมาม่าอีก เพราะว่าประเทศไทยชอบมาม่า
ไอ้เท้า
ต้องซื้อบรรจุไปหลายๆเพราะว่าช่วงนี้กำลังมาอีกแล้ว
คือที่เด็ดตุนเลยอีนี้ล่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปจะนอนที่นี่นอนที่นี่สนใจฉันจะเที่ยงอีก
เทิร์กเทิร์กอาซิบูลเลยบอก
สิบูเลยจ้ะ
ปาดไปกระเทยบ่ย่านฝนเนาะบ่มีว่าย่านเนาะ
คนทองคนใส่กันเสียไปจ้ะ
คน มาอยู่กับมังวันนี้ถือคือทอง น้องถือทองกับมังวันนี้น่ะทองนะนี่ กี่เดือนแล้วลูก
หาพ่อไม่เจอเลย
หาพ่อ เอากับ
อายุหลายจังหวัดเลย
กับปลายิ้มเด็กคือว่าเอาปลายิ้ม
ของน้องอาม
ที่จำซับไป
ไปนอนที่บ้านสาวมันนี่
ก็มีแต่ห้อง
พี่หนูจะได้กลับไปอีกเพราะว่าหนูต้องได้มาแต่งหน้าที่นี่ประมาณบ่าย 2บ่ายเพราะว่าหนูจะได้ของมาสองสองประมาณ 10 โมงอ่ะประมาณ 10 โมงก็จะ
ฝนตกฝนตกฝนตก แล้วชมพู่กลับยังไง มารถอะไร มารถยาง
มารถจะฟ้องมารถจะฟ้องนี่แหละ
โอ้ย แม่ก็นึกว่ามารถดีกูงง
โอ้
กำลังสิเล่นมุก
เออรถ นึกว่ามารถข้างสีน้ำเงินนี่
จับอยู่ได้แม่
ได้บ่
ไปอยู่แต่ตอนนี้บ่ได้แม่
<laughs> สู่รถฉันแห่งยั่วนั่นน่ะไหนพูดสิขึ้นได้บ่ ว่า
อ่านถ่ายยูทูบอยู่หันเดียวแพท
<laughs> ฟ้าฟ้าวได้เด้อตี
บ้า
สวัสดีค่ะ พี่วัดศิวดล สวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดสำบายดีอ้าย
ทำดีได้ ไห้นำ เบิ่งนำคลิป
<laughs> แต่ก็ของก็ยังไห้เอง ซึ้งใจหลายว่าอันนั้น ว่าตั้งแต่ไปเป็นหมอลำมา บ่มีหัวหน้าวงใดสิไปหาเยี่ยมยามถามข่าวลูกน้อง
พี่วัด ให้พี่วัด ให้พี่วัด
เออ เอา เอา เอา
ไปเช่าสิ
อยู่ไหน
อีเต๋าสารคาม อีเต๋ากับวิจิตรไง
เอาติดต่อให้แน่
เออ เอาติดต่อให้
เอาพูดจริงๆ
เอาเจ้านี่กับเอาเจ้านี่ตี
เอากับ ติดต่อไว้ตัว
เออ เอาคิดฮอดคิดถึงนะอ้ายเด้อ มันๆ เด้อ <laughs> พระเอกในดวงใจแม่นางตองอูตลอด
ครับ โอเคเด้อ เดี๋ยว
จ้า โอเค
พบกันใหม่
กลับบ้านพุ้นเต
เนี่ย กลับนี่ล่ะ อันเช่ารีสอร์ทอยู่นี่
อ๋อ นึกว่าแม่นสิขี่รถกลับพุ้น
บ่ บ่ อ๋อ มาแล้ว มากลับ
จ้า โอเคค่ะ นอนหลับฝันดี สามตัวเน้นๆ
กินอะไรก็ได้ที่ไม่เป็นอาหาร กินน้ำ กิน
กินจุ๊บจิ๊บ กินจุ๊บ
อยากกินอันส้มตำ
พี่น้องค่ะ
โอเคค่ะ
เลิกซ้อมแล้วกะไปไสกะบ่ได้ค่ะ นะยืนท่อนกันอยู่เพราะว่าฝนตก ฝนตกเย็นชุ่มฉ่ำลมพัดวือๆ ครับผม
ชินจังไปแล้ว แม่อีหล่าวิ่งเด้อดัง
แม่เอเนี่ยแบบฟิลเตอร์แบบเพี้ยนๆ ให้บ่เห็นหน้าเลยค่ะ จมูกอยู่ตรงไหนคะ
ไปเองเอาอะ
อันนี้ดุเดี๋ยวคือบ่นอน
นอนบ้าน
โอ้ ไปนอนบ้าน ป๊าด ฝนตก เจ้าขี่หยังมามื้อนี้ มอเตอร์ไซค์ ป๊าด จะบ่ย้านเปียกหรือ เพราะว่าอยู่ใต้ฟ้าเลยบ่ย้านเปียกอันบ่
เอาเปียกก็กลับบ้านแม่
โอ้ ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า
แม่อาบแล้วนี่ อาบแล้วพอดีก็ฝนตก กลับบ้านไปอาบใหม่
อาบใหม่ โอ๊ย ฝนสาด
กลับบ้านไปอาบใหม่
กลับบ้านก็ไปอาบอีก โอ้โห
อาบก็คือว่ามันตก ไปอาบ อาบแล้วเปลี่ยนชุดอย่างดี
เออ
ตกมาก ไปฮอดบ้านอาบใหม่
อาบใหม่ อาบใหม่
อีปอแถว
เอ
ไปไสบ่ได้ละพี่น้อง ยืนค่อนกันอยู่ เออ ตกก็มาตกตอนนั้นคนสิเลิก
เลิกพอดี
เออ ยามบ่เลิก ยามซ้อมอยู่บัดบ่ตก ระวังมื่นนะ <laughs> ฝนตกนะพวกเธอระวังมื่นนะ เดินไปนะระวังมื่น ไปไสบ่ได้ครับพี่น้อง ฝนตกค่ะ ฝนตก <laughs> ฝนตก ลัดทางฝนตก <laughs> ฝนตกพี่น้อง
อ๋อ เพิ่นแอดมาแหม เออ หนูบ่ทัน
พี่น้อง แม่นางตองอูขอตัวกลับบ้านก่อน ฝนตกรินค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกฝนรินค่ะพี่น้อง ย้านเป็นหวัดเป็นไข้ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ